สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสวนโพควินนะคะ มื้อนี้สิให้แฟนลงไปตึกแหจ้า สิไปจับเอาปลาหมอ ไปขายตลาดนะคะ จากที่วันนั้นเราจับมาเช็คไซส์ดูแล้ว ไซส์ปลาก็ได้อยู่เฮาก็สิมาจับไปขายตลาดเด้อจ้า จับช่วงบ่ายๆค่ะ แล้วก็ไปขายตอนบ่ายๆ ไปขายสดขายย่างคุณน่ะ วานลงไปแล้ว ได้บ่น้อใส่เบิ่งกันดู ถ่ายโชว์อยู่ดินี่ สิติดบ่ล่ะ ได้ไหมล่ะ ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อได้บ่ได้พุ่นน่ะดินดุกดัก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  ว้าวบ่ธรรมดาเด้อค่ะ แหนี่ก็ประมาณบ่ต่ำกว่า4โลเด้อจ้ะ ประมาณ3โลกว่าถึง4โลได้นะคะ แหเดียว นี่มาถาเบิงมาถาเบิง นี่ เอากิ่งใหม่คือกิ่งไงจ้ะ ใส่ละใส่ละใส่ละ ว้าวมีทั้งใบไม้มีทั้งปลาด้วยจ้า นี่ปลาหมอตัวใหญ่ ๆ เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ